ค่ะทุกคน หนูอยากกินเค้กแบบนี้นะคะ ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม อ่าสบายมาก มาลงมือทำกันเลย เริ่มจากบีบครีมที่เค้กแบบนี้ ให้มันมีสีสันสดใสรอบๆเค้ก แล้วก็สีอื่นทำแบบนี้ ทำเป็นหลายๆชั้น ทำแบบนี้ซ้ำๆกัน ทำหลายชั้นแบบนี้ คราวนี้ก็เอาครีมอืมลองชิมดู อร่อยดีนะ คราวนี้ก็เอาครีมสีขาวไว้บนยอดแบบนี้ และจากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบเนียน หมุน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  แล้วก็ได้แล้ว และทีนี้เราก็ต้องการช็อกโกแลต หาช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆ เราเรียงรอบๆเค้กรูปหัวใจของเราแบบนี้ โอ้เยี่ยมไปเลย และจากนั้นข้างบนเราก็เอามาตกแต่ง เป็นช็อกโกแลตวงกลมแบบนี้ แล้วก็ตกแต่งด้วยสกิตเทิลส์ เปิดห่อกันเถอะ แล้วก็เทลงบนโต๊ะแบบนี้ อ่าใช่แล้ว แล้วก็เพิ่มลูกกวาด แล้วก็สีแดงแบบเนี้ยมาใส่เป็นหัวใจนะ แล้วก็ตกแต่งแบบนี้ แล้วก็ใส่ข้างบนแบบนี้ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ โอ้โห หยุดเลย เดี๋ยวย่าจะโชว์ให้ดูว่าใครเก่งกว่ากัน และแข็งแกร่งกว่าอย่า โอ้ แข็งแรงมากฮะ ย่ายังแข็งแรงอยู่นะจ๊ะ <laughs> เอาช็อกโกแลตมาเรียงในแม่พิมพ์แบบนี้ อืม กลิ่นหอมมากเลย ทีนี้ก็ใช้คุกกี้เนี่ยเติมลงไป แล้วก็เติมด้วยนมข้นหวาน แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วจากนั้นก็เกลี่ยให้เนียนๆ โอ้ ทีนี้เราก็เพิ่มครีมชีสอีกเยอะๆ แล้วก็ เกลี่ยให้เต็มแบบนี้ ก็จะเติมให้แบบนี้ให้เต็มๆเลย แล้วก็เกลี่ยให้เรียบร้อย และจากนั้นก็เติมเบอร์รี่แบบนี้ กินสิจ้าเด็กๆ เพิ่มความอร่อยลงไปอีก เติมให้เต็มแบบนี้เลยนะจ๊ะ และจากนั้นก็ตกแต่งด้วยใบไม้เล็กน้อย เอาละแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว และของฉันก็พร้อมแล้ว โอ้ สุดยอดจังเลยครับคุณย่า เออ เธอทำอะไรน่ะ เออ อะไร อุ๊ย ผมทำอะไรลงไปอ่ะ โอ้ แต่ผมมีไอเดียดีๆแล้ว เอาอันนี้ เอาแก้วเข้ามาทำมุมแบบนี้ ทำแบบนี้ ตรงนี้ คราวนี้ ก็เอาไอศครีม เอาช็อกโกแลตลงไป เอาโอริโออย่างนี้โอ้กลิ่นหอมสุดยอด เติมข้างๆตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ไอติม โปะข้างบนแบบนี้ ว้าวนี่มันสุดยอดเลย แล้วก็เพิ่มลูกกวาดดีไหม เติมให้เต็มลูกกวาดปราสาทของเรา แล้วคนนี้ก็มีราชาผู้เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ เฮ้อคิดว่าไงล่ะฮะสุดยอดไหมเออน่าประทับใจมากจ้ะ โอ้ว้าวมาลองกันดีกว่าถ้างั้นก็ ว้าวดูหน้าตาน่ากินจังเลยน่ะโอริโอ โอ้อร่อยจังเลย เฮ้ยคราวนี้ฉันอยากลองอีกอันนึง อันนี้ก็ลองชิมชิ้นข้างในแบบนี้ โอ้โห นี่มันอร่อยมากๆเลยอ่ะ โอ้ยฉันกินแล้วฉันพอใจมากเลยมาลองอันต่อไปดีกว่า คราวนี้มาลองเค้กที่เป็นสตรอเบอรี่แบบนี้ดีกว่า เฮ้ยนี่เหมือนชีสเค้กเลยนะ อืมใช่นี่มันชีสเค้กนี่นะ แล้วก็มีช็อกโกแลตคิทแคทอยู่อร่อยมากเลย แล้วคราวนี้มาลองชิ้นที่มันเป็นเค้กแบบนี้ดีกว่าที่มันเป็นเค้กสีรุ้งโอ้สีรุ้งข้างใน อือหวานจังเลย เอาล่ะคราวนี้เราต้องเลือกผู้ชนะและฉันเลือกอันนี้ โอ้ผมชนะเหรอ ว้าวผมเก่งที่สุดเลยฮ่าฮ่า
โอ้โห ช็อกโกแลตมากมาย มาทำให้มันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิมอีกดีกว่า ฮะนี่สิ อืมเจ๋งโอ้ นี่ไง มาทำกันเถอะ โอ้ยกลิ่นหอมเหลือเชื่อ มาเทใส่แม่พิมพ์กันดีกว่า ค่อยๆทำนะจ๊ะ เรียบร้อย ดูนี่สิ นี่มันคือช็อกโกแลตที่เป็นเบอร์รี่ วิเศษไปเลยอะไรเจนนิเฟอร์อย่ามารบกวน ส่วนข้างในย่าจะใส่ผลไม้เพิ่มลงไปด้วยแบบนี้จะยิ่งอร่อย โอ้เยี่ยมเลย และจากนั้นเอาน้ำตาลและก็ครีมมา เทครีมใส่หม้อหนึ่ง และอีกหม้อก็เทน้ำตาล และเราจะทำให้น้ำตาลละลาย สมบูรณ์แบบ จากนั้นก็เพิ่มครีมและผสมให้เข้ากัน ต้องแบบนี้สิ และก็เทใส่ลงไปที่เบอร์รี่ โอ้ใช่แล้ว เราต้องใส่ใบสตรอเบอรี่ด้วย นี่สิเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สุดยอดเลยค่ะคุณย่า งั้นก็ตาหนูแล้ว เราต้องการขวดเปล่า และจากนั้นจะเทช็อกโกแลตลงไป ที่สำคัญคือไม่ต้องรีบไปไหนค่อยๆทำนะ แค่นี้ก็พอแล้วจากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่วขวด และก็นี่ไง ช็อกโกแลตขวดหนึ่ง และจากนั้นก็เทลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ลงไปข้างใน ติดฉลากด้วย และก็ปิดฝา เท่านี้ก็เรียบร้อย โอ้ย อะไรกันเนี่ย น่าตลกจัง ทุกคนดูทางนี้สิ เดี๋ยวมืออาชีพจะแสดงให้ดู ว่าต้องทำยังไงมันถึงจะอร่อย เราจะมีชั้นเค้ก และก็บีบครีม และเค้ก และครีม และเค้กทำต่อไปเรื่อยๆ และจากนั้นก็ค่อยๆตัด ตัดส่วนเกินออกให้ได้รูปทรงที่ต้องการ ฉันจะทำเค้กที่เป็นรส เราไม่ต้องการส่วนนี้ เอาส่วนนี้ออกไปด้วย และจากนั้นเราจะบีบครีมให้ทั่วเค้ก และต่อไปก็เกลี่ยให้ทั่ว ใช่ออกมาวิเศษไปเลย และทีนี้เราต้องการเคลือบช็อกโกแลตแสนอร่อย ที่ฉันละลายไว้อยู่แล้ว ไปกันต่อเราจะติดล้อ และก็ไฟหน้า และอย่าลืมสิ่งนี้ด้วย เท่านี้รสแสนอร่อยของฉันก็พร้อมแล้ว โอ้ใช่เลย กินให้อร่อยนะจ๊ะ อ๋อ ว้าว อะไรกันเนี่ย มาเริ่มจากขวดนี้กันเถอะ อืม หนูชอบช็อกโกแลต ว้าว ข้างในมีลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย เจ๋งเลย เอาล่ะ มาทุบขวดให้แตกกันดีกว่า ตุ้ม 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 ฮะ ต้องแบบนี้สิ สนุกจัง และทีนี้ก็ได้เวลากินแล้ว อ๋อ อร่อยมาก ผสมกันได้อย่างลงตัว เอาล่ะ ไปกันต่อ ต้องแบบนี้สิ ช็อกโกแลตรูปสตรอเบอรี่ และข้างในก็มีผลไม้และก็เบอร์รี่ โอ้โห ต้องลองแล้ว อร่อยเหมือนกันเลย และอันสุดท้าย ช็อกโกแลตที่เป็นรส โอ้โห ข้างในเป็นเค้กนี่นะ น่าลองสุดๆ อืม ครีมหวานและเค้กก็นุ่ม เอาล่ะทุกคนฟังทางนี้ ผู้ชนะก็คือ คุณย่า โอ้จริงเหรอจ๊ะ สุดยอดไปเลย ครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำพาสต้า หนูหิวมากๆเลย เพราะงั้นเร่งมือหน่อยนะคะ เป็นไอเดียที่ดีมาก ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ในกระเป๋าของฉันมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ อ่าฮะใช่แล้ว เปิดกระป๋องและจากนั้นก็เทน้ำหยดลงไปแล้วก็รอให้มันสุก เอ้ยแค่นี้ง่ายมากๆ เห็นด้วยใช่ไหมคะเชฟเจ๋งไปเลย ไม่เห็นด้วย งั้นฉันจะทำอย่างอื่นที่ดีกว่า เริ่มจากนูเทลล่า ตักมาช้อนใหญ่ๆ และจากนั้นก็เทแป้งลงไป และเราจะได้แป้งช็อกโกแลต อีกนิดเดียวใช่แล้ว เยี่ยมเลย และจากนั้นเราจะเอาช็อกโกแลตนี้ ใส่ลงไปในอุปกรณ์พิเศษของเรา และเราจะได้เส้นที่นุ่มๆและน่ากิน ฉันอยากจะกินมันเองด้วยซ้ำ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วแต่ว่านี่ยังไม่หมดนะ ต่อไปฉันต้องการวิปครีม เอามาตกแต่งและมันจะเข้ากันกับช็อกโกแลตมาก จากนั้นโรยด้วยสปริงเกิลหลากสี เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว คุณย่าจะทำอะไรครับ ส่วนย่าจะใช้แป้งแพนเค้กทำเป็นเส้นบะหมี่ เยี่ยมมาก เอามาใส่ในชาม โอ้ยดูสิ ย่านี่ฉลาดจริงๆ มันดูเหมือนเส้นบะหมี่มากๆ และแน่นอนตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ และราดน้ำเชื่อมลงไป เท่านี้ก็เสร็จแล้ว อืม ดูเหมือนว่าบะหมี่ของฉันจะสุกแล้ว มาเช็คกัน ต้องลองหน่อย อืม อ๋อ ไม่นะ ทำไมมันเผ็ดขนาดเนี้ย แม่จ๋า มันเผ็ดเป็นพิเศษเลยฮะทำยังไงดี ให้ตายเถอะ ตอนนี้เหลือแค่ฐาน แล้วจะทำยังไงดี ฮะ นี่มันตลกจังเลยเธอจบแล้ว แล้วโบโบของหนูอยากกินพาสต้า จะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกันนะ เออ ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างมาทำแทน เอาล่ะ ฉันต้องใช้สปาเกตตี้กับไส้กรอก หั่นไส้กรอกแล้วก็เสียบเส้นสปาเกตตี้เข้าไป อ่าฮะใช่แล้ว ทีนี้เอาไปต้มในกาต้มน้ำ เยี่ยมมาก ตักออกมาได้ เอามาใส่จาน และก็วาดหน้าด้วยซอสมะเขือเทศ ดูเหมือนปลาหมึกยักษ์เลย เจ๋งมาก โซฟีลองได้แล้วล่ะ ในที่สุดก็ได้ลองแล้ว เอ้ย แล้วนี่มันอะไรกันนะ ดูน่าหยะแหยง หนูจะไม่ลองเด็ดขาด แต่ว่าเส้นช็อกโกแลตนี่สิ ดูน่ากินมากๆ และยังมีวิปครีมด้วย น่าสนใจอ๋ออร่อยจัง อ๋อแล้วนี่คืออะไรกัน อืม ใช้ช้อนตักไม่ได้อะงั้นใช้มือกินไปเลยดีกว่า หนูชอบสตรอเบอรี่ แล้วเส้นล่ะทำจากอะไร อ๋อ มันคือแพนเค้ก ว้าสุดยอดไปเลย เหลือเชื่อ อร่อยมากๆ คุณย่า นี่มันเจ๋งไปเลย คุณย่าเป็นผู้ชนะ โอ้ ขอบใจมากหลานรักอย่าพยายามจริงๆ แล้วลาบูบูเป็นอะไรนะ เขาตัดสินใจจะลองเหมือนกัน และเขาก็ชอบมาก ในครั้งนี้เพื่อนๆของเราได้มัลติเซอร์ส เทรซี่ได้เยอะมาก จะแบ่งไหมแต่เธอไม่อยากแบ่งหรอก มาร์ตินได้ขนาดกลาง และเขาก็อยากลองมากแล้ว แต่จิวได้ถังที่เล็กที่สุดเลย อย่าแตะต้องนะมาร์ติน ทั้งหมดเป็นของฉัน อืม ดีมากเลยอะมาร์ตินแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหมอะ ไม่ให้หรอก ฉันจะไม่แบ่งกับใครทั้งนั้น ฉันจะกินคนเดียวให้หมดเลยอะ ฉันไม่ต้องการให้ใครช่วยหรอก ลูกกวาดช็อกโกแลตแสนอร่อย โอ้ ถ้ากินกับนมยิ่งอร่อยขึ้น เทลงไปแล้วก็ลองกัน อืม อืม รสชาติเหมือนกับซีเรียลเลยอะ ฉันชอบนะ ที่เหลือฉันอยากเทใส่ปากให้หมด ยำยำยำอืม แต่ฉันอยากกินอีกนะ มาขโมยจากสเตซี่ดีกว่า อย่าแม้แต่ฝันเลยมาติน เอาละมาเริ่มกัน โอ๊ยโอ๊ยเออไม่นะ มันจะร่วงหมดแล้ว แม่จ๋า แล้วจะกินจากตรงไหนไม่ให้มันร่วงหมดล่ะ โอ้ แล้วถ้าฉันหยิบเร็วๆล่ะ โอ๊ย อะไรกันเนี่ย จิวลุยเลย มันหกหมดเลย สเตซี่รีบกินเร็วเข้า ก่อนที่จิวกับมาตินจะกินหมด โอ้โอ้ดูเหมือนพวกเขากินเกือบหมดแล้ว แล้วก็แย่งจากชามของเธอด้วย ไม่ อย่านะ เอาล่ะเอาล่ะ มาดูกันว่ามันคืออะไร มันคือเยลลี่โค้ก และก็เล็กมาก น่ารักจัง มาตินได้โค้กขนาดใหญ่ และมันก็เด้งดึงด้วย ส่วนจิวมีขนาดกลาง ขนาดมาตรฐาน เจ๋งมากเหมือนกัน แต่ว่าเราจะเริ่มจากสเตซี่ อ๋อ ได้เลย มาลองกันเถอะ อืม อร่อยมาก โอ้เออมันกระเด็นออกไปจากปากฉันเลยอะเอ้ย อยู่ไหนแล้ว ระวังด้วยสิสเตซี่ ขวดฉันเกือบแตกนะ ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ เอาล่ะ มากินให้หมดดีกว่า ต่อไปจะเป็นตาฉันแล้ว อะไรได้ไงตาฉันต่างหาก ฉันได้ขนาดกลาง มานี่มาโค้กเด้งดึง ฉันจะกิน อ๋อใช่แล้วอะไรจะดีไปกว่านี้ ฉันอยากกินให้หมดเลยอ้ำฮะหมดแล้วล่ะ อ๋อแต่ว่าอยู่ๆฉันก็รู้สึกเด้งดึงไปหมดแล้วช่วยฉันด้วยเฮ้ย ขอบคุณมากนะ งั้นตอนนี้ก็ตาฉันแล้วในที่สุด โหอร่อยจังเลย สุดยอด ฉันไม่อยากรีบไปไหนฉันจะค่อยๆกิน โอ้ยโอ้ยไม่นะ ทำไมมันสั่นขนาดนี้ มันจะหลุดได้ยังไง โอ้โหเหลือเชื่อเลย เยลลี่โค้กโจมตีทุกคนจะสลบไปแล้วต้องหยุดมันก่อนที่จะโจมตีทุกคนอีกครั้งหนึ่งฉันทำไม่ได้มาช่วยกันเถอะ นี่สิทีมเวิร์กทีนี้ก็มาช่วยกันกินเลยโอ้ยออกไปเลยเนาะฉันไม่ได้อนุญาตมันเป็นของฉัน อืมอร่อยมากเลยสเตซี่ฉันว่าเรามาช่วยกันกินดีกว่าเห็นด้วยเอามานี่เลย อืมฉันชอบเยลลี่ โดยเฉพาะรสโค้ก นี่สิส่วนผสมที่ดีที่สุดเลย ในเมื่อทุกคนได้กินแล้ว แต่ว่าดูเหมือนจะมีคนเศร้านะ ดูสิเขาจะร้องไห้แล้วล่ะเขาน่าจะกินให้เร็วกว่านี้ก่อนที่สาวๆจะแย่งไปหมดแบบนี้ อ๋อใช่เลยมันใหญ่มาก ก็ได้เอาไปสิอย่าโมโหนะโอ้ขอบคุณนะ และในครั้งนี้พวกเธอได้บะหมี่คิดแคทรสช็อกโกแลต ไม่เคยมีใครกินแบบนี้มาก่อนแน่ๆสเตซี่ได้ถังบะหมี่ขนาดใหญ่มาตินได้ขนาดกลาง แต่จิลได้ถ้วยที่เล็กที่สุดอีกแล้ว งั้นก็จิลมาลองกันเถอะและบอกเราว่ามันเป็นยังไง ได้เลยมาลองกัน อืมสุดยอดเลยไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนนะเหลือเชื่อ ส่วนฉันจะใช้ตะเกียบกิน เพราะว่ามันคือบะหมี่ เอ้าแต่ว่ามันไม่ได้ผลนะดูเหมือนฉันจะใช้ไม่เป็น ให้ตายเถอะ พวกเขาหัวเราะฉันจะทำยังไงดีโอ้ไอเดีย ฉันสามารถหมุนบะหมี่แบบนี้ได้ เป็นไงเป็นไง ได้แล้วตอนนี้ฉันมีบะหมี่ช็อกโกแลตก้อนโต แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ อืมน่ากินจัง ว้าวมาตินไอเดียเจ๋งมาก ใช่แต่เขาไม่แบ่งใครแน่นอน และเขายังมีไอเดียในการแกล้งคนด้วย คิดว่าตลกหรือไงอ่ะไม่เลย ไม่เอานะตลกออก ช่างเถอะพอแล้วฉันจะกินอย่ารบกวนฉัน โอ้ใช่เลยอร่อยสุดๆแน่นอนมันน่ากิน แต่ว่าหน้านายเปื้อนไปหมดแล้ว ใช่ตลกมากเลย โอ้ยจริงเหรอ ขอบคุณนะที่บอกเดี๋ยวฉันจะเช็ดออกเป็นไง หายยัง เออก็เกือบนะช่างเถอะตาฉันแล้ว เดี๋ยวน่ากินจังเลยมาลองกัน อืมอร่อยมาก เป็นไงอิจฉาใช่ไหมล่ะ ก็แหงอยู่แล้วฉันไม่อยากแบ่งหรอกนะฉันจะกินคนเดียว อืมโอ้โหต้องแบบนี้สิอร่อยที่สุดเลย ใช่ความสุข ไม่มันยุติธรรมเลย เรามาสอนเธอกันเถอะยายตะกละ มาละลายบะหมี่ด้วยไดร์เป่าผมกันเลย มาดูกันว่าเธอจะทำยังไง นี่จิลเธอทำอะไรนะ นี่เราต้องละลายมันนะ เออขอโทษเผลอไปหน่อยอะ งั้นก็มาเลย อย่ารู้จังว่าสเตซี่จะทำยังไงเมื่อได้เห็นว่าบะหมี่ของเธอละลาย เป็นช็อกโกแลตเหลว มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ เห็นแล้วว่าเธอตกใจ พวกเธอทำไปได้ยังไงอะ อ๋อฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันจะเทมันใส่พวกเธอไปเลย เป็นไงล่ะโอ้ ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนจะได้ลองช็อกโกแลตกันทั่วหน้า โอ้ต้องแบบนี้สิ พอแล้วหยุดเลยเอามาให้ฉันบ้าง เอาล่ะเกือบว่าเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยครั้งนี้หนูอยากกินเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เหรอได้เลยแต่เราไม่ต้องการขนมปังแบบเนี้ยมันเล็กเกินไป นี่ก็ไม่ใช่ มืออาชีพต้องใช้แบบนี้ต่างหาก เบอร์เกอร์ของฉันจะใหญ่ที่สุดและอร่อยที่สุด ใส่ผักกาดหอม และเนื้อกับเบคอนก็ใกล้จะสุก ทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศใส่เนื้อ และชีส ที่เราจะเผาให้มันละลาย มันจะไหลเยิ้มไปเลย ใช่สมบูรณ์แบบ และเราจะขาดแตงกวาดองได้ยังไง หั่นเป็นชิ้นๆ และก็หั่นหัวหอม เอามาเรียงใส่เบอร์เกอร์ ใส่เบคอน ใช่ น่ากินสุดๆขนมปังชิ้นสุดท้ายและเราก็ได้เบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุด ไม่รู้สิคะคุณย่าหนูว่ามันก็งั้นๆดูสิในกระเป๋ามีของอร่อยด้วยเทออกมาให้หมดเลยเพราะเราจะทำเบอร์เกอร์หวานๆกัน แบ่งโดนัทเป็นสองชิ้น และจากนั้นก็เพิ่มเยลลี่สายรุ้ง ช็อกโกแลตแท่ง มาร์ชเมลโล่ คุกกี้ และน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่หวานหวาน และประกบด้วยโดนัทอีกชั้นหนึ่งเท่านี้ก็เสร็จแล้ว แล้วคุณย่าไปไหนล่ะ คุณย่าอยู่ไหน โอ้อยู่นั่นเอง เอาล่ะย่ากลับมาแล้ว พร้อมรถเข็นที่เต็มไปด้วยผัก โอ้ไม่นะคุณย่าเชฟหลบแล้ว และย่ามาถึงแล้ว โอ้ยตรวจผมกันสักหน่อย ยังสวยดี งั้นก็มาลงมือทำอาหารกัน เบอร์เกอร์ของย่าจะมีประโยชน์มากที่สุด หั่นกะหล่ำปี โอ้ ต้องเจ็บมากแน่ๆ โอ้ย มือย่า เออจะขอบใจ น่าจะใช้มีดต้องนานแล้ว ผ่ากะหล่ำปลีเป็นสองชิ้น และต่อไปเราจะใช้แครอท หั่นเป็นชิ้นๆ และก็หั่นแตงกวามะเขือเทศ หัวหอม เยี่ยมมาก เอามาประกอบเป็นเบอร์เกอร์กันได้ ทั้งสวยใหญ่สีสันสดใสและที่สำคัญเต็มไปด้วยวิตามิน โอ้ใช่เลย ประกบด้วยกะหล่ำปลี ของย่าเสร็จแล้วจ้า กินให้อร่อยนะ โอ้โห เบอร์เกอร์อันเบ้อเริ่มอ้ายเบอร์เกอร์หวานหวานเออแล้วนี่คืออะไรไม่นะเบอร์เกอร์ผัก หนูไม่กินหรอก งั้นก็มาเริ่มจากเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ ฮะสีสดใสแล้วก็น่ากินอ้ำว้าว หวานจังเลย หนูชอบ และต่อไปเบอร์เกอร์ที่ใหญ่ที่สุด อะไรกันเนี่ยไส้เยอะมาก อืมว้าวเหลือเชื่อไปเลย ต้องแบบนี้สิหนูต้องการ นี่คือผู้ชนะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว จะเป็นอย่างอื่นได้ยังไงล่ะ สวัสดีทุกคน พวกเข้าร่วมแข่งขันของเราพร้อมแล้ว แล้วเธอล่ะ สวัสดีทุกคน หนูอยากกินเค้ก ลุยเลยทุกคน ขอไส้ด้วยนะ โอ้ งานนี้สบายมาก เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะทำเค้กที่เธอไม่สามารถละสายตาได้เลย อย่าเก่งมากๆ ใช่แล้ว บีบครีมและก็เกลี่ยให้เรียบ และเราจะทำอีกชั้นหนึ่ง อีกชั้น และทีนี้ย่าต้องการน้ำผึ้ง โอ้ เปิดได้แล้ว ทีนี้ก็เทลงไปตรงกลาง เรียบร้อย อืม น่ากินเหลือเกิน โอ้ย ออกไปนะ ออกไป อยากสู้ใช่ไหม ก็ได้ มาเลย เอาล่ะ กำลังเสริม โอ้พระเจ้า ไม่นะ อย่าทำย่า เสียงดังอะไร เฮ้ย ผึ้ง โอ้ย เกือบจะโดนต่อยซะแล้ว เอาล่ะ งั้นฉันจะทำเค้กที่ทุกคนจะต้องทึ่ง ตอนนี้เธอกำลังเห็น masterclass ใช่แล้ว มันจะอร่อยที่สุด และเราจะทำไส้จากช็อกโกแลตนูเทลล่า ใส่ลงไปเลยเยอะๆ จนหมดขวด แต่ว่ายังไม่พอนะ เพราะว่าฉันจะเพิ่มช็อกโกแลตแท่งติดลงไปให้รอบเค้ก ทั้งสวยและก็อร่อย และช็อกโกแลตบอล มันช่างอร่อยเหลือเชื่อ เมื่อไรจะเลิกยุ่งกับย่าสักที โอ้ พวกมันตามขวดนี่นะ เอาไปเลยเชฟ โอ้ไม่นะ ไม่เอา เอาไป เอาไป เออ โยนทิ้งไปเลยดีกว่า โอ้ย เก่งมากค่ะเชฟ น่ารักจริงๆ โอ้ยไม่เอาหน่อยย่า โอ้ย เหลือเชื่อเลยพวกเนี้ย งั้นก็ตาฉันแล้ว ฉันตัดสินใจทำไส้จากหมากฝรั่งแล้ว มันจะยิ่งอร่อย บีบลงไปให้หมดจนหยดสุดท้ายเลย เรียบร้อย และตกแต่งเค้กด้วยหมากฝรั่งสีชมพู มันยาวมาก เอามาพันรอบๆเค้ก ใช่แล้ว ฉันคิดว่าเค้กของฉันดูน่ากินมากๆ โอ้ ทุกอย่างทำได้สวยจริงๆ แล้วอยากจะทำยังไงดีนะ โอ้ ไอเดีย อย่าคิดว่าเค้กต้องการผึ้งตัวน้อยน่ารักแบบนี้ ดูสิ พวกมันกำลังรุมน้ำผึ้งอยู่ เอาล่ะ เท่านี้ก็พร้อมแล้วจ้า ว้าว เค้กน่ากินทั้งนั้นเลย มาเริ่มจากเค้กช็อกโกแลตกันเถอะ ว้าว อืม อร่อยมากๆ ใช่ สุดยอด ทีนี้หนูอยากลองเค้กหมากฝรั่งสีชมพู ใช่แล้วทีนี้แหละ ลองกัน อืม หมากฝรั่งเป่าลูกโป่งได้ฮะ สนุกและก็อร่อยหนูชอบนะ และสุดท้ายหนูจะลองผึ้งตัวน้อย หนูว่าไส้คือน้ำผึ้ง ว้าวโอ้อร่อยจังเลย สีสดใสและก็อร่อยมาก ฮะ สุดยอดไปเลย หมายความว่านี่คือผู้ชนะยินดีด้วยค่ะ โอ้โห เจ๋งเลยอย่าชนะ